วรรคที่18มลวรรควรรณนา ว่าด้วยมลทิน ลำดับที่หนึ่งเหมือนใบไม้เหลือง พระพุทธภาษิต ปัณฑุปลาโซ วะดานิสิ ยมปุริสาปิจเตอุปัฏฐิตา อุโยคะมุเคปฏิทสิ ปาเทยยัมปิ จะเตนะวิชติ โซกโรหิ ดีปะมัตตโน ขิปังวายมะปานิโตภวะ นิทันตมโลอนังกะโน ดิบังอริยภูมิ เมหิสิ อุปนีตวะโยวะ ดานิสิ สัมปยาโตสิ ยมสะสันติกัง วาโสปิจะเตนะทิอันตรา ปาเทยยัมปิ จะเตนะวิชติ โสกโรหิดีปะมัตตโน ขิปังวายมะปณิโตภวะ นิทันตมโลอนังคโน นะปุณชาติชรังอุเปหิสิ แปลความว่า บัดนี้ ท่านเป็นดุจ ใบไม้เหลือง หนึ่งเล็บคือชรา อันหนึ่ง ยมบุรุษหนึ่งเล็บความตายปรากฏแก่ท่านแล้ว ท่านดำรงอยู่ที่ปากทางแห่งความเสื่อม เสบียงของท่านก็ยังไม่มีท่านจงทำที่พึ่งแก่ตน จงรีบพยายามเป็นบัณฑิตหนึ่งเล็บคนดี ท่านกำจัดมลทินได้แล้วไม่มีกิเลส จากถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์ บัดนี้ท่านเป็นผู้มีวัยอันชราน้อมเข้าไปแล้ว เตรียมพร้อมเพื่อไปสู่สำนักของยมราช ที่พักระหว่างทางของท่านยังไม่มี เสบียงของท่านก็ยังไม่มี ท่านจงทำที่พึ่งแก่ตน จงพยายามรีบเป็นบัณฑิต ท่านกำจัดมลทินได้แล้วไม่มีกิเลส จักไม่เข้าถึงความเกิดและความแก่อีก อธิบายความพระศาสดาทรงเปรียบความแก่ว่าเหมือนใบไม้เหลือง จวนหล่น ความหล่นคือความตาย สัตว์ผู้ตายแล้วย่อมเดินทางไปสู่ปรโลก คือโลกอื่นหรือโลกหน้า ในการเดินทางไปสู่โลกหน้านี้ควรมีเสบียงคือบุญกุศล เหมือนคนเดินทางไกลย่อมต้องนำเสบียงมีข้าวสารเป็นต้นไปด้วย เพื่อช่วยให้ปลอดภัยจากความหิวในขณะเดินทาง ก็ทางไกลใดเล่าจะไกลเท่าสังสารวัฏ จึงจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ ที่จะต้องรวบรวมเสบียงคือกุศลไว้มากๆคนเดินทางธรรมดา เมื่อขาดเสบียงย่อมลำบากฉันใด คนเดินทางในสังสารวัฏก็ฉันนั้น เมื่อขาดเสบียงคือบุญกุศลก็ย่อมลำบากอยู่ในภพต่างๆในกำเนิดต่างๆเมื่อเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนที่ลำบาก เมื่อเป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่ลำบาก เพราะไม่มีเสบียงคือบุญกุศลเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอัตภาพ ในการเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนี้ ต้องแสวงหาเสบียงคือบุญกุศลเพิ่มอยู่เรื่อย ถ้าไม่หาเพิ่มของเก่าจะหมดไปของใหม่ไม่เพิ่มขึ้น มีแต่ทางจ่ายไม่มีรายได้ ของเก่าหมดไปของใหม่ไม่เพิ่มขึ้น ความลำบากย่อมตกอยู่แก่ผู้เดินทางอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า จงรีบทำที่พึ่งแก่ตน รีบพยายามเป็นคนดีเสียโดยเร็ว ถ้าเคยชั่วหรือกำลังชั่วก็รีบกลับตัวเสีย ไม่มีการสายสำหรับการกลับตัว ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ตราบนั้นยังกลับตัวได้เสมอ เริ่มสั่งสมความดีวันละเล็กละน้อย นานวันเข้าย่อมจะพอกพูนมากขึ้นเอง การร่อยหรอทีละน้อยทำให้หมดไปได้ฉันใด การเพิ่มพูนทีละน้อยก็ทำให้เต็มได้ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ควรประมาททั้งสองด้าน คือทั้งด้านสิ้นไปและด้านเพิ่มพูน ถ้าเบื่อในการเดินทางในสังสารวัฏก็ทรงสอนให้รีบกำจัดมลทินใจ กล่าวคือกิเลสให้สิ้นไป เมื่อสิ้นมลทินใจแล้ว ทางแห่งสังสารวัฏก็ขาดสะบั้นลง ถึงปลายทางคือพระนิพพานอันบรมสุข กิเลสอันเป็นมลทินนั้นทรงแสดงไว้9อย่างคือ ความโกรธหนึ่ง การลบหลู่คุณท่านหนึ่ง ริษยาหนึ่ง ตระหนี่หนึ่ง มายาหนึ่ง มักอวดหนึ่ง พูดปดหนึ่ง มีความปรารถนาลามกหนึ่ง เห็นผิดหนึ่ง มลทินเหล่านี้ทรงสอนให้กำจัดเสีย เมื่อกำจัดได้แล้วจักถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์ อริยภูมิอันเป็นทิพย์ในที่นี้ท่านหมายเอาสุทธาวาสอันเป็นภูมิของพระอนาคามี จะหมายอย่างสูงถึงภูมิของพระอรหันต์ก็ได้ในวงเล็บ อริยภูมิ จากอธิบายในสองพระคาถาหลังต่อไป พระพุทธองค์ทรงเตือนว่าบัดนี้ท่านมีวัยอันชราน้อมเข้าไปแล้ว คือถึงวัยชราแล้ว เตรียมพร้อมที่จะตาย ช่วงระหว่างภพนี้และภพหน้าไม่มีที่พักในระหว่าง คือพอจุติจากภพนี้ก็เข้าถึงภพหน้า ไม่มีที่พักในระหว่างทาง เพราะฉะนั้นจะเตรียมอะไรก็ให้เตรียมเสียตั้งแต่อยู่ในภพนี้ จะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็รีบทำเสียตั้งแต่อยู่ในภพนี้ เมื่อเตรียมพร้อมแล้ว เมื่อความตายมาถึงเข้าก็จะได้ตายอย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลเหมือนคนเตรียมไม่พร้อม ภาษาไทยเราว่าตายอย่างนอนตาหลับ ข้อความในคาถาสุดท้ายซ้ำกับข้อความในคาถาที่สองจึงไม่ต้องอธิบายอีก ต่างกันแต่ว่า ในคาถาที่สองท่านว่า เมื่อกำจัดมลทินได้แล้วจะเข้าถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์ ส่วนในคาถาสุดท้ายว่าจักไม่ต้องเข้าถึงชาติและชราคือไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภบุตรของนายโคคาต วงเล็บคนฆ่าวัว มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องบุตรของนายโคคาต ชายคนหนึ่งในเมืองสาวัตถี มีอาชีพทางฆ่าวัวขายมาเป็นเวลาถึง55 ปี ฆ่าโคแล้วแบ่งเนื้อไปกินเองบ้าง ขายบ้าง แม้พระศาสดาจะประทับอยู่ณที่ใกล้คือเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถีนั่นเอง เขาก็ไม่ได้เคยถวายข้าวต้ม หรือข้าวสวยแม้ทัพพีเดียว นายโคคาตนี้เป็นคนติดเนื้อ คือไม่มีเนื้อแล้วกินข้าวไม่ได้ วันหนึ่งได้เนื้อมา วงเล็บเปิดหลังจากขายแล้ววงเล็บปิด ส่งให้ภรรยาปิ้ง ตนเองไปอาบน้ำที่ท่าน้ำ ขณะที่นายโคคาตกำลังอาบน้ำอยู่นั้น เพื่อนของเขามาที่เรือน ถามภรรยาของโคคาตว่ามีเนื้อขายบ้างไหม ภรรยาของโคคาตตอบว่าไม่มีสำหรับขายเลย มีอยู่ก้อนหนึ่งสำหรับสหายของท่าน เขาอดเนื้อไม่ได้ อย่าเอาไปเลย แต่เพื่อนของเขาอ้อนวอนแล้วอ้อนวอนเล่าบอกว่าแขกมาที่บ้านไม่มีอะไรทำเลี้ยงเขา เมื่อภรรยาของโคคาตยืนยันอย่างเดิมเขาก็หยิบเนื้อไปเสียเฉยๆ ถือวิสาสะว่าเป็นเพื่อนกัน ภรรยาของโคคาตก็พูดอะไรไม่ออก ถึงเวลาอาหารแม่บ้านยกสำรับมา มีผักต้มถ้วยเดียว โคคาตเหลียวดูอาหารมื้อนั้นไม่มีเนื้อจึงถาม ไม่มีนายเนื้อไม่มีภรรยาตอบ อ้าวก็ฉันให้ไว้ก้อนหนึ่งก่อนฉันไปอาบน้ำไม่ใช่หรือ ภรรยาของเขาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนของเขามาเอาไปเสียแล้ว โคคาตได้ฟังดังนั้นลุกขึ้นจับมีดได้ลงไปหลังเรือนณที่นั้นโคตัวหนึ่งยืนอยู่ เขาล้วงเข้าไปในปากมันดึงลิ้นออกมาใช้มีดอันคมกริบตัดลิ้นแล้วเอามาโยนให้เมียเอาไปปิ้ง เลือดไหลออกจากปากโคไม่หยุดมันไหลโจกเหมือนน้ำไหลจากท่อ โคคาดรออยู่ครู่หนึ่ง เมื่อเมียปิ้งลิ้นวัวสุกก็ลงมือกิน กินข้าวไปได้ไม่กี่คำ ลิ้นของเขาก็หลุดลงมาในชามข้าว เลือดไหลโจกออกจากปากของเขา เขาลงคลานสี่ขาร้องเหมือนวัว เขาได้รับทุกขเวทนาอันสมแก่กรรม ทำกาละแล้วเกิดในอเวจีมหานรก มารดาแห่งบุตรของนายโคคาตพูดกับบุตรว่า ลูกรักจงดูเถิดดูบิดาของเจ้า ถ้าเจ้ายังอยู่ที่นี้ความทุกข์ดังนี้คงจักตกลงบนกระหม่อมของเจ้าเช่นเดียวกัน เจ้าจงหนีไปเสียเถิดไม่ต้องห่วงแม่ บุตรชายกลัวต่อความทุกข์และความตายจึงหนีไปอยู่เมืองตักกศิลา เรียนศิลปะช่างทอง คือทำทองให้เป็นรูปต่างๆวงเล็บเปิดพวกช่างทองรูปพรรณวงเล็บปิด คราวหนึ่งอาจารย์ของเขามอบทองให้แล้วบอกให้ทำเครื่องประดับอย่างหนึ่ง แล้วกลับบ้าน เขาได้ทำอย่างดีจนอาจารย์กลับมาเห็นแล้วพอใจมาก คิดว่าเด็กคนนี้ฝีมือทำทองดีมาก คนฝีมือขนาดนี้ไปอยู่ที่ไหนก็เลี้ยงชีพได้ ดังนี้แล้ว ยกลูกสาวของตนคนหนึ่งให้ เขาทั้งสองมีลูกมาก เมื่อบุตรของเขาโตแล้วเรียนศิลปะจบแล้วก็เดินทางไปประกอบอาชีพ ตั้งหลักแหล่งอยู่เมืองสาวัตถี เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ส่วนบิดาของพวกเขาไม่เคยทำบุญให้ทานอะไรแต่อยู่ที่เมืองตักกศิลานั่นเอง พวกลูกๆปรึกษากันว่า พ่อก็แก่แล้วไม่เคยทำบุญให้ทานต้องการจะทำบุญให้พ่อจึงไปรับมาจากนครตักกศิลา แล้วนิมนต์ภิกษุมีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข มาเสวยและฉันที่บ้านของตน ในเวลาพระพุทธเจ้าเสวยเสร็จ เขาทูลพระองค์ว่า ภัตนี้เป็นชีวภัต สำหรับบิดาของพวกข้าพระองค์ขอได้โปรดอนุโมทนาเถิด ชีวภัตนั้นหมายถึงอาหารเพื่อผู้ยังมีชีวิตอยู่ ตรงกันข้ามกับ มะตะกะภัต คืออาหารที่อุทิศให้ผู้ตาย พระศาสดาทรงอนุโมทนาตรัสเตือนบิดาของคนเหล่านั้นว่า ท่านเป็นคนแก่แล้วมีสรีระ ง่อมเหมือนใบไม้เหลือง เสบียงทางคือกุศลสำหรับไปสู่ปรโลกของท่านยังไม่มี ท่านจงทำที่พึ่งแก่ตนจงเป็นบัณฑิตอย่าเป็นพาลเป็นต้น แล้วตรัสพระคาถาดังที่ยกไว้ในเบื้องต้น และอธิบายมาแล้วนั้น เมื่อจบเทศนาสองพระคาถาแรก อุบาสกได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล วันรุ่งขึ้น พวกลูกๆได้ทูลอาราธนาพระศาสดาไปเสวยอีก พระองค์ทรงอนุโมทนาด้วยสองพระคาถาหลัง อุบาสกดำรงอยู่ในอนาคามิผล